ก็เครื่องส่งมาเช็คนะครับ สตาร์ทยาก สตาร์ทไม่ติดเลยเหรอครับ ก็เบื้องต้นนะครับ มีส่งมามีหักนะ น่าจะหัก โอเคครับ เดี๋ยวมาหาสาเหตุกันเป็นเพราะอะไรต้นนะครับ นี่ครับที่รื้อมา นี่คือสภาพนะครับ ข้อเหวี่ยง รุนซ้ายขวาได้ ระยะห่างแหวน ก็ค่อนข้างจะห่างอยู่ครับ ก็ นี่ครับ แหวนใหม่ครับ ดูปากแหวนชิดเลยครับ ของมากีต้าครับ โอเคครับ ก็มีเดี๋ยวมีเปลี่ยนซีลข้อด้วยครับ ซีลข้อสองตัว โอเคครับผม เปลี่ยนซีลแหวนใหม่แล้วนะครับ ซีลก็ใช้ของน็อกเลยครับ ซีลแท้ หน้าหลังเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็นี่คาบูเดิมมันนะ Mikuni ที่ใส่มา ผมปรับผมจูนให้ใหม่ละ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้ครับ